Hi ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้าอยู่บ้านด้วยผลิตภัณฑ์จากเกาหลีตัวนี้ไทยแลนด์ นี่เลยนะคะ เป็นเอ่อ Cosmetic Revolution นะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่สี เราเริ่มจากสองสีนี้เลย สีฟ้ากับสี ชมพูนะคะ สีชมพูจะเป็นตัว Hyaluron Essence นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครีม คือเราทาสีชมพูก่อนนะคะ แล้วค่อยลงตามด้วยสีฟ้า ตัวสีชมพูเนื้อครีมเขาจะเป็นเซรั่มนะคะทุกคน ให้ทาใส่มืออย่างนี้นะ ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ ตบไปที่ใบหน้าเลย ก็ตามด้วยครีมนะคะ ตัวครีมจะเป็นแบบนี้ ทาไปที่ใบหน้าเลย อันเนี้ยตัวสีชมพูกับสีฟ้านี้นะคะ สามารถทากลางคืนได้ด้วยนะ เนื้อครีมเขาซึมเร็วนะคะทุกคน ไม่ไม่เยิ้มติดหน้า สามารถแต่งหน้าต่อไปได้ โอเค บำรุงผิวเสร็จแล้วต่อไปแล้วก็ ทาด้วยตัว Revolution Tone Up Sunblock นะคะ แดดเมืองไทยมันแรงมาก ทากันแดดเยอะๆไปเลยนะทุกคน ทาหน้าอย่าลืมทาคอด้วยนะ <laughs> เพราะตัวกันแดดตัวนี้มันจะช่วยปรับสภาพผิวไปอีก step หนึ่งนะคะ
หน้าเราจะขาวขึ้นไปอีก step หนึ่ง ถ้าใครที่ที่ไม่ชอบทารองพื้นนะคะทุกคนไม่ทา บี บี ไม่ทารองพื้นเลยก็ทาแค่สามตัวถึงกันแดดก็พอแล้ว แล้วก็เขียนคิ้ว ปัดขนตานิดหน่อย ปัดแก้มก็ออกบ้านได้แล้วคงไม่ได้ออกสิ เราต้องอยู่บ้าน stay home นะคะ อันนี้แต่งหน้าอยู่บ้านเนอะเราไม่ต้องแต่งเยอะ ไม่มีใครเห็น
โอเค เห็นไหมมันไม่ได้จับเป็นก้อนเลยนะคะ พอทากันแดดปุ๊บหน้าเราก็จะขาวอีก step สุดท้ายเลยตัวนี้เป็น Revolution Hyaluron บี บี Cream นะคะ ทาท้ายเลย ไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะ จะได้ไม่บก แค่นี้ก็พอแล้ว เน้นแบบใสๆ อยู่ที่บ้านแบบใสๆ อยู่บ้านยังไงไม่ให้โทรม แล้วก็ราคาเขาถูกมากเลยนะคะทุกคน อันเนี้ยซองละแค่ห้าสิบเก้าบาท สามารถใช้ได้นานเลยนะ อันนี้เราใช้เองอะ ใช้เวลาแต่งหน้าไปทำงานเนี้ยค่ะ ไม่อยากให้แบบมันหนามาก ก็ทาแค่นี้ก็ได้ แต่มันดีนะ มันเกลี่ยง่ายนะทุกคน ดูดิ อ๋อ Amazing ของถูกและดีมีอยู่จริงจ้า ห้าสิบเก้าบาทเองนะ
ก็ถ้าซื้อสี่สีนี้ไปใช้ถูกไหม ก็ราคาแค่ไม่กี่บาทเอง อยู่ได้เป็นแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ เดือนหนึ่งเราก็เสียตังค์ไม่กี่บาท หน้าก็จะฉ่ำวาวสไตล์เกาหลี ของทุกอย่างเราเอามาจากเกาหลีนะคะทุกคน ปลอดภัยแน่นอน เห็นไหมมันเกลี่ยง่ายมาก บางคนที่เขาที่ถนัดใช้ฟองน้ำก็ใช้ฟองน้ำได้นะคะ อาจจะแบบไม่ถนัดใช้มือ แต่พี่ถนัดใช้มือมากกว่า โอเค เห็นไหม
สวยเลยอะ <laughs> มันก็จะดีนะทุกคนดูดิ หน้าแบบตรงที่รอยสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหายไป มันปกปิดในระดับหนึ่งนะ ถือว่าดีมากของ บี บี นะคะ ที่แบบปิดได้ขนาดนี้ โอเค แล้ว ต่อไปเรามาปัดแก้มกันดีกว่านะคะ เราใช้ตัวเนี้ย ชื่อมันหายไปแล้วอะ แต่ซื้อในวัสันนะคะ มันดีมากเลย ถูๆอะไรก็ได้ แทบๆ น่าจะได้แบบอมชมพูมีเลือดฝาด อุ๊ย ตื่นมาก็แก้มแดงแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำอะไร เห็นไหม อ้าว แก้มมีเลือดฝาดเฉย ลงแป้งนะคะทุกคน เราใช้แค่แป้งฝุ่นเลย <laughs> ทาแป้งฝุ่นก็พอแล้ว เราไม่ได้ไป
ไหนถูกไหม
หน้าเนียนเลยอ่ะ นี่ขนาดใช้แค่แป้งฝุ่นนะคะ ถ้าใครแบบอยากใช้แบบแต่งหน้าออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย จะลงแบบแป้งพับหรืออย่างงี้ก็ได้ แต่อันนี้เราอยู่แค่อยู่ในบ้านเฉยๆ ไม่ได้ไปไหน ต่อไปก็คิ้วนะคะ ตัวคิ้วอันนี้เขาใช้ของ Maybelline ทำความสะอาดคิ้วกันนะคะ เพราะแป้งมันไปอยู่ในนี้หมดแล้ว หัวตัวนี้มันจะเป็นหัวเล็กเล็กๆมากๆ คือเราเอามาขึ้นมาแค่นี้เดียวพอเดี๋ยวมันหัก เราชอบสีมันอะ ทำไมเวลาเขียนคิ้วเราต้องแบบ <laughs> ขมวดคิ้ว น่าเครียดตลอดเวลา เปิดมีผู้ชายวิดีโอคอลมาแล้วสภาพหน้าเราจะได้แบบ อ๋อ เพิ่งตื่น <laughs> แต่ก็สวย Oh my god How to ปัดขนคิ้วนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นของ Intuit นะ สีน้ำตาลธรรมชาติ อ้าวเหรอ No อืม ไม่เป็นไร นิดเดียว
ต่อไปก็ดัดขนตานะคะ เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงช่างแสนลำบาก ปัดขนตา ตัวนี้ก็เป็นของ Maybelline โอ้ยาวเลย เห็นไหมปัดแต่ข้างบนก็พอแล้วเนาะ เราไม่ได้ไปไหนแหละ แค่แบบไม่อยากให้ตาโล้น ได้ยัง
ปัดแก้มนะคะ เลือกสีแบบสดใส สไตล์วัยรุ่น วัยรุ่นจะหมดแล้ว โอเค ได้ โอ้ ยัง ลืมทาลิปสติกค่ะ อันนี้เป็น Bobbi Brown เนาะ สีนี้เรา love love มาก เสร็จแล้วค่ะ ขอไปเป่าผมกันนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะว่าอยู่บ้านแล้วก็แต่งหน้าใสๆได้สบายๆด้วยผลิตภัณฑ์จากเกาหลีของเรา ตัวนี้ Cosmetic Revolution Hyaluron นะคะ จะมีอย่าลืมตัว Essence ทาที่หนึ่ง แล้วก็ครีม ตามด้วย sunblock นะคะ แล้วก็ บี บี เสร็จแล้วหน้าเราก็จะใสเด้งดึงดังอย่างนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ซองละ ห้าสิบเก้า บาทเองทุกคน ห้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะ บ๊ายบาย